เอาละฮะตอนนี้เรามาอยู่กับเซียนสไนของโดมิโน <laughs> ไงล่ะโดมิโน
แต่เอ้ย
โดมิโนเราเลือกนายนะโดมิโน นายต้องทำให้ดีสุดนะโดมิโน โดมิโนค่อยๆย่องโดมิโนมันได้ยินนะ
ปั่น สามโมงไอ้
โดมิโนเฮ้ย ไม่ได้โดมิโนโอ้โหเป็นไงโดมิโน นายคือหนึ่งเดียวโดมิโน ฉันเลือกนาย
พี่เอานิ้วกลางผมไปเลย โอ้โห
นายเรายิงแบบสามชาติแล้วมันไม่กล้าเข้ามาหรอกนาย
กวนตีน
โนมิโน
โอ้ทะเลแสนงาม
โนมิโนช่วยข้าด้วย
เดี๋ยวเราเดินแทนเลือดได้ไหม
อุ้ยได้เลยตัว
ใช่เหรอตัวเอง
ตัว
เด็ดอ่ะ
ลั่นเลย
เฮ้ยตัวอยู่ไหนตัว
So hilarious.
อยู่ในหลุมอ่ะตัวมาหาเขาหน่อยเนี่ย
เขาขอหัวตัวได้ปะ
ได้วันนี้มันเด็ดนะ นะ
เป็นเขียนหรือว่า
พี่ไปเอาปืนผมหน่อยดิเกกันอ่ะอยู่ตรงเบียร์
พี่จะมีชีวิตอยู่รอดหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ไอ้ตัวอยู่ไหนตัว
อุ๊ย ใจเย็นดิทีละ
ไม่
They will not stop the bomb now.